พนาสนวิทยาสถานศึกษาในฝันเกียรติประวัติของเหล่านั้นเรื่องลือไกล บุคลากรรู้จริงแจ่มจรัสอัธยาศัยวิสัยทัศน์ก้าวไกลนำพัฒนา กิจกรรมสร้างสรรค์สัมพันธ์แหล่งชุมชนชาวพนาสนภูมิใจสถานศึกษา วิชาการก้าวไกลเทคโนโลยีก้าวหน้าการกีฬานำพาสามัคคี
เขียวคือความรู้แตกกิ่งก้านดังพันไม้ชมพูใสรักฝันใฝ่การศึกษา
วินโยโลกาวา
สวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์ปรากฏรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนพนาสนวิทยา ขอนำเสนอแนวทางการพัฒนาโรงเรียนสู่คุณภาพในศตวรรษที่ 21 และให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 ได้มอบหมายไว้ ซึ่งการพัฒนาโรงเรียนนั้นผมพอจะสรุปได้ใน 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือด้านกายภาพ ด้านวิชาการ ด้านการบริหาร พอสังเขปสั้นๆ ดังนี้นะครับ ในด้านบรรยากาศทางกายภาพนั้นเราได้ปรับปรุงบรรยากาศให้เป็นโรงเรียนที่มีสวนสวยโรงเรียนงาม จากเดิมที่ท่านผู้บริหารท่านอื่นๆได้ทำไว้อยู่แล้ว ผมมาก็ได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตามนโยบายของท่าน และที่สำคัญผมเน้นไปว่าหากแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ภายนอกห้องเรียน ซึ่งเป็นสวนสวยโรงเรียนงามก็จะถือว่าครูที่พูดไม่ได้ อย่างที่เราใช้คำนี้มาโดยตลอด วันนี้โรงเรียนพนาสนวิทยาได้ปรับปรุงพื้นที่ต่างๆหลายๆจุดนะครับ โดยเราใช้งบประมาณที่ไม่มากนัก โดยใช้ความร่วมมือของครูนักเรียนร่วมกันทำอย่างเช่นที่สนามกีฬาซึ่งมีหลุมมีบ่อแล้วก็มีน้ำท่วมขัง วันนี้โรงเรียนพนาสนวิทยาได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตำบลอู่โลกได้มาสนับสนุนดินมาถม แล้วก็ใช้เครื่องจักรเครื่องกลมาเกรดปรับสนามให้เป็นที่เรียบร้อย ในด้านอื่นๆห้องเรียนนะครับ เราถือว่าห้องเรียนเป็น เสมือนบ้านของนักเรียนนะครับ จะต้องจัดให้เป็นห้องเรียนที่น่าอยู่ น่าเรียน ก็คือได้ทาสีบ้าง ได้ปรับปรุงที่ผุพัง นะครับชำรุดทรุดโทรมมานาน ก็ได้ช่วยกันซ่อมแซมโดยใช้ผู้ปกครองนะครับ ได้มีส่วนมาช่วย จ้างจาก แรงงาน เพียงเล็กน้อยจากชุมชนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการมาช่วยเหลือกันนะครับ อย่างเต็มใจนะครับ ทาสีอาคารตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เพียงเพื่อจะให้เป็นห้องเรียนที่น่าอยู่น่าเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็องค์ประกอบของห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ก็เป็นไปตามที่ศักยภาพเรามีอยู่งบประมาณเรามีอยู่ เราก็ใช้อย่างคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการนั่งเรียนนะครับ ในเรื่องของ บริบททั่วไป กำลังพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ในด้านความสะอาด ในด้านความร่มรื่นอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปลูกฝังนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีจิตสำนึกในการแสดงความเป็นเจ้าของ ในจิตสำนึกในการรักความสะอาด นะครับ โรงเรียนก็เหมือนบ้านของนักเรียน บรรยากาศที่2ก็คือบรรยากาศทางวิชาการ โรงเรียนเน้นไปที่การพัฒนาครู ให้เป็นมืออาชีพ นั่นคือ มีการนิเทศ การเรียนการสอน นิเทศภายใน โดยฝ่ายบริหารจะเดินนิเทศเป็นไปตามปฏิทินการนิเทศ มีคำสั่งนิเทศ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระกับครูในกลุ่มสาระก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นิเทศกันเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้คุณครูเกิด ความรู้ในรู้ว่านักเรียนมีปัญหาอย่างไร และจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับ ในเรื่องของครูนี้โรงเรียน คำนึงถึงคุณครูจะต้องเป็นครูที่มีความรู้ที่ทันสมัยนะครับ ใช้เทคโนโลยีมาในการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะครับ เพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ที่สำคัญนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Teach less learn more เนี่ย ครูทุกคนมีความตระหนักว่าจะต้อง ให้ความสำคัญกับ เวลาจัด ซึ่งมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะขอยกตัวอย่างในวันนี้ ด้านสุขภาพนั้น โรงเรียนพนาสนวิทยาได้มีกลุ่มนักเรียนที่ ได้ฝึกฝน นะครับในการเต้นประกอบจังหวะ เพลง นะครับเต้นจังหวะประกอบเพลง หรือ มีเชียร์ลีดดิ้งหรือที่เรียกว่า pop dance อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ใน รุ่นก่อนนักเรียนได้มีรางวัลระดับชาตินะครับ ไปแข่งที่หลายที่ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมานะครับจึงทำให้ซึมซับไปถึงรุ่นน้อง มีความชอบและก็มีความสุขกับการออกกำลังกาย โดยคุณครูฝึกเป็น เชียร์ลีดดิ้งในรุ่นต่อๆไปอย่างรุ่นปัจจุบันนี้ก็มีประมาณ 30-40 คนที่ให้ความสนใจผมก็ดีใจที่เด็กรู้จักรักสุขภาพรักการออกกำลังกาย นะครับ ในด้าน คุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนพนาสนวิทยาโชคดีครับที่เรามี พระคือพระครูนิมิตรัตนาภรณ์หรือหลวงพี่นุนะครับเจ้าอาวาสวัดนิมิตรัตนาราม ท่านเป็นกรรมการสถานศึกษาท่านได้สนับสนุนทั้งงบประมาณและสถานที่วิทยากรเมื่อมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ และด้านอื่นๆท่านก็ได้มาสนับสนุน โรงเรียนพนาสนวิทยาอยู่เสมอมานะครับในด้าน ทักษะอาชีพนั้นโรงเรียน ได้เปิด โปรแกรมทวิศึกษาซึ่งได้มีข้อตกลงกับวิทยาลัยการอาชีพสังขะ นะครับมี สาขาอิเล็กทรอนิกส์สาขาบัญชีและก็ ด้านสาขาช่างยนต์นะครับนักเรียนก็ไปเรียนอยู่2ที่โดยเราจัดตารางให้เรียนอย่างมีความสุขที่นี่และก็นักเรียนสามารถไปเรียนที่นู่นที่วิทยาลัยการอาชีพสังขะได้อย่างดีนะครับโดยการสนับสนุนของ วิทยาลัยการอาชีพสังขะและก็ครูอาจารย์ที่โรงเรียนพนาสนวิทยาซึ่งเอื้ออำนวยความสะดวกให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อเน้นไปตามนโยบายว่าเรียนและมีงานทำ ในด้านทวิศึกษานะครับแล้วก็การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนนั้น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่งวงหรือการทำปุ๋ยหมักโดยใช้ใบไม้ และเศษอื่นๆวัสดุอื่นๆที่นี่มีใบไม้เยอะครับเพราะว่าต้นไม้มีเยอะส่วนหนึ่งเราก็ปกคลุมที่ใต้ต้นไม้เพื่อให้ป่าเพื่อให้ต้นไม้นั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ และก็ส่วนหนึ่งเราก็มาทำเป็น ปุ๋ยหมักนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านหลังโรงเรียนนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่า ผมเห็นแล้วผมมีความภาคภูมิใจนะครับที่เด็กชอบที่จะ เลี้ยงกบเลี้ยงปลามี เห็นช่องทางในการประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับ ในด้านทักษะอาชีพนี้ก็ด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการ เย็บปักถักร้อย หรือว่าการร้อยลูกปัก ของคุณครู หรือ การกิจกรรมอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะนำเสนอณที่นี้ได้นะครับ ในด้าน วิชาการ ด้าน กลุ่มสาระ ต่างๆ เพื่อที่จะยกผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านภาษาอังกฤษนั้น ผมเน้นเป็นพิเศษว่าครูที่นี่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษบูรณาการกับการเรียนการสอนทุกรายวิชาจะมากจะน้อยขึ้นอยู่ที่คุณครูจะต้องมีความมุ่งมั่น จะต้องมีภาษาอังกฤษแทรก ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าภูมิใจวันนี้ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาภาษาอังกฤษได้สูงขึ้น สังเกตดูจาก รางวัลและก็ผลโอเน็ตของภาษาอังกฤษโรงเรียนพนาสนวิทยาสูงขึ้น เป็นที่น่าพอใจ ที่สำคัญก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ ที่สหวิเขต1โรงเรียนพนาสนวิทยาได้คว้ารางวัลเป็นรองชนะเลิศ นะครับ โดยทั้งม.ต้นและม.ปลาย ซึ่งจะได้ มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันในระดับต่อไป ก็ วิชาอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เด็กนักเรียนจะต้องได้รับความรู้ เด็กนักเรียนจะต้องได้รับ สิ่งที่ คุณครูได้ค้นคว้าความทันสมัยในการใช้วิธีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนมาสอนนักเรียน ให้ประสบความสำเร็จได้ บรรยากาศสุดท้ายก็คือบรรยากาศ ทางการบริหาร ผมมาเป็นผู้บริหารที่นี่ ผมจะใช้หลัก ยึดหลักธรรมาภิบาล เพราะถือว่าหลักธรรมาภิบาลนั้นเป็นหลักที่นำสู่ความเป็นมาตรฐานสากลได้ นะครับ ภายใต้ โมเดลที่พวกเราคิดขึ้นมาก็คือพนาสนวิทยาสกูลก็คือ PSS ตัว P ก็คือ participation ก็คือ การมีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา ร่วมสร้าง ร่วม ตัดสินใจ วิสัยทัศน์ร่วมตัดสินใจร่วม ทำอะไรใดๆก็ตามทุกคน ต้องรู้ทุกคนต้องช่วยกันทำแล้วทุกคนจะได้ ภาคภูมิใจร่วมกันเมื่อมีรางวัล ทุกคนจะเสียใจถ้าหากว่ามีข้อบกพร่องในการปฏิบัติงาน แล้วเราก็ช่วยกันแก้ปัญหานั้นเพื่อให้มีมาตรฐาน ในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะเน้นว่าคุณครูทุกคนต้องใช้ ICT ในการเรียนการสอนแม้ปัจจุบัน ยังมีไม่มากนักแต่อนาคตและจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครับสุดท้ายที่ผมจะเน้นกับคุณครูก็คือขอให้คุณครูทุกคนรู้นักเรียนให้ลึกซึ้งโดยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียนมาแล้วจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของนักเรียนเพื่อจะแก้ปัญหานักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็น ความเสี่ยงด้านต่างๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณครูจะต้องดูแลแต่ความเสี่ยงวันนี้ที่ผมเป็นห่วงก็คือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เด็กจะต้องอ่านคล่องเขียนคล่องและที่สำคัญเด็กจะต้องคิดเลขได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมเชื่อว่าคุณครูเรียนพนาสนวิทยา มี จิตสำนึกในความเป็นครูที่จะช่วยกัน สนับสนุนการพัฒนาโรงเรียนพนาสนวิทยาสู่ มุ่งสู่คุณภาพมาตรฐานสากลตามแนวทางของศตวรรษที่ 21 นี้โดยทั่วถึงกัน ขอขอบคุณครับ
Everybody, have you finished? Good. Okay.
Excuse me, teacher. I would like to ask your student, do you like English?
Yes.
Do you like English, teacher?
Yes.
Oh, I'm very glad to hear that. Ready? Stop. Yes. Do you like English? ไปเลยไปเลย Do you like English?
Are you sure?
Are you sure? What is your favorite language? ภาษาอะไรที่ชอบวิชาอะไรชอบมากที่สุดนะ What is your favorite language? เอาเสียงเข้าด้วยนะหายใจออก What is your favorite language? English. So I'm very glad to hear that. I'm very glad to hear that. Do you like English?
Yes.
Do you like English, teacher?
Yes.
ได้เลย ไหนดู
นั้น 1 อะตอมใช่ไหมคะ ถ้าโมเลกุลก็เป็นสารที่มีมวลเป็นสูตรโมเลกุลอย่างเช่นน้ำ H2O นะคะก็จะเป็นมวลโมเลกุลของสารนั้นทั้งหมด